รถสวยดูง่ายไม่ต้องเถียงกัน
คันนี้หลุดจอง
ใช่ครับ เจ้าคันนี้ปี 17 สีน้ำเงินหลุดจอง ตอนนี้สถานะคือพร้อมส่งมอบใครพร้อมก่อนอนุมัติก่อนขายคนนั้น ขอบอกครับ เวลาจะซื้อรถเนี่ย เวลาเราถามว่าประวัติเป็นยังไงอะไรยังไงขออย่างเดียวมีอะไรให้พูดกันข้อเท็จจริงอะเนาะมันจะได้จัดผ่านโอเคไหม นี่จะโชว์เล่มทะเบียนตัวจริงให้ดูชัดๆนี่ <laughs> อันนี้อยู่บนถนนอันนี้เห็นเลย
ครับ
นะครับ รถขับดีครับ ขับดีใช้ได้เลยอะนะแอร์เย็นเย็นประหยัดด้วย 1,900 ซีซีเกียร์ธรรมดาครับ
ใครได้ไปโคตรโชคดี
ยาวไปยาวไปครับ ฟังเสียงด้วยดีไหม
ดีครับ
นะจะเสียตังค์ก็ควรจะได้ยินเสียงเนาะ
ครับ
อ่ะ Good morning เดี๋ยว ใช่ป่ะ นี่ ฝากระโปรงเดิมๆ คานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมเดิมเพลทโน่นนี่นั่นต่างๆเดิมเดิม แวะดูเพลทแวะดูเพลท นะครับ 250,000 ถ้วนถ้วนกลมกลมกับเจ้า DMAX 2017 Blue Power 1.9 ก็คือ 1,900 ซีซี ไปกันต่อ น้องเอ้ย เชิญเข้าไปเลยพี่ปิดห้องเครื่องก่อนปิดฝาโปร่งก่อน160,000 กิโลแท้แท้ ตอนเดียวก็เฟี้ยวได้ ตัวนี้พี่จะบอกว่าถ้าเอาไป remap นะโคตรวิ่งอะขอบอก สภาพภายในกิ๊บไหม
อย่างกิฟเลยพี่ เนียบ
เนียบๆนะครับแล้วก็นี่เจ้าของเดิมทำ นะครับกระจกไฟฟ้าพี่ต้องทำมือไงวะนี่หรอ นี่หรอนี่หรอ
<laughs> ครับ
โอเคอ่ะมา โอเคต่อมานี่ ไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงซ้ายตะแคงขวาแกะให้ดูยันตะเข็บโอเคไหม
ครับ
ออยถ่ายเลขมายังวะ
ใช่แล้วครับ
ถ่ายแล้วนะโอเค ภายในสวยอ่ะเข้ามาดูอีกทีก็ได้ คือจะบอกอย่างนี้ครับ รถกระบะตอนเดียวอ่ะ มันคือรถใช้งานใช่ปะ
ครับ
ใช้งาน มากกว่ารถกระบะแคบมากกว่ารถกระบะ4ประตูฉะนั้น สภาพหาได้อย่างเงี้ยพี่ว่าหาไม่ง่ายอ่ะเปิดกระจกอ่ะเปิดกระจกด้วย เชิญจ้าอ่ะดูเลย อยากถามค่าผ่อนพี่รู้
<laughs>
นะครับ
ครับ
ลูกค้าอยากรู้ไหมไม่รู้ล่ะรู้แต่ว่าพี่กลัวพี่ลืมพูดนะครับส่ง6ปีกรณีทำฟรีดาวส่ง6ปีเบาๆแค่เดือนละ 5,600 บาท คำว่าฟรีดาวนะครับชื่อก็บอกอยู่ว่าฟรีดาวแปลว่าไม่ต้องใช้เงินดาวก็จะใช้เงินในการออกรถก็คือค่าประกันภัยจ่ายตามจริงแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆตามจริงนะครับแต่ไม่ต้อง มามีในส่วนของคำว่าเงินดาวโอเคไหม
ครับ
นะครับ <coughs> หรือกรณีซื้อเงินสด 250,000 บาทไม่มีการเรียกเก็บแวตโน่นนี่นั่นใดๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวจ่ายเท่านี้แล้วจบ
รถบ้านโลมาน้อย มีน้อยแต่100%
ในสัญญาซื้อขายไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับระบุเลขไมล์ลงในสัญญาให้ด้วยนะครับหมายถึงพี่อ้นอะระบุให้ลูกค้าทุกคนคิดง่ายๆครับทำไมไม่แท้จะโง่ระบุไหมคิดง่ายๆครับ
พี่อ้นเปิดประตู
จัดให้ครับ ก่อนเปิดประตูนี่ก่อนกระจกไฟฟ้านะจ๊ะ เจ้าของเดิมไปทำมาถ้าจำไม่ผิด 4,000 กว่าบาทนะครับโอเคมาดูต่อ เชิญจ้า เก็บเล่มก่อน โอเค เชิญจ้าเดี๋ยวค่อยมาแกะตะเข็บรอยเนาะ
ครับ
ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยเย่หาเหวใดๆทั้งสิ้นนะครับสีตรงไหนเป็นรอยเก็บให้หมดเรียบร้อยแล้วเอาไปนว่าสภาพพร้อม ใช้งานขับสบายๆนะครับ ไอตัวนี้เอาจริงแม่งโคตรประหยัดเลยพี่เคยขับตัวที่เป็น Highlander อะ
ครับ
ซึ่งสูงกว่าตอนเดียวอยู่แล้วเนาะล้อใหญ่กว่าอะไรกว่า ขับไปหนองคายน้ำมันถังเดียวเหลือนี่คือเหลือจริงๆเลยครับไปส่งลูกค้านี่แหละนะครับ เอาแบบพูดจังหวัดไกลๆเลยนะ
ครับ
นะครับอ่ะมาต่อ โอเคตะคงตะเข็บมันต่างเดิมๆนะครับโอเคไหม
ครับ
ทุกครั้งเวลาไปส่งรถบางทีต้อง จะบอกว่าไงดี ต้อง ขยันขยอลูกค้าว่าพี่ดูตามสบายดูอีกดูอีกแต่บางคนก็จะพูดว่าโอ้ยดูในรีวิวมา10 รอบแล้วกว่าจะเสียตังค์ซื้อนึกออกไหม
ครับ
ฉะนั้นเอาให้สบายใจได้เลย คือค้าขายครับต้องให้ลูกค้าสบายใจนะครับโอเค
ครับ
มา คือตอนเดียวมันง่ายออปชั่นมันไม่ได้มีอะไร เยอะแยะรีวิวเร็วนะครับ รวดเร็วเลยอ่ะเชิญจ้า สภาพ liner ยังสวยๆอยู่เลยสติ๊กเกอร์ liner แท้อีซูซุยังอยู่อ่ะดูได้เลย เนี่ย เคาะเคาะเคาะ
<laughs>
<laughs>
อย่าครับ
ถ้าเคาะแล้วจะมีอะไรวิ่งมาป่ะไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีพี่
โอเคป่ะ เนี่ย รูกลมๆตามสูตรนะเข้าไปดูได้เลย นะครับ โอเคไหม
ครับ
โอเค ย้ำราคาอีกที 250,000 บาทกรณีซื้อผ่อนส่ง 6 ปีทำฟรีดาวน์ส่ง 6 ปีเบาๆเดือนละ 5,600 บาทแต่แจ้งก่อนนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยนะดูปากพี่อ้นนะครับ กรณีลูกค้าติด พี่ถ้าพี่รู้พี่จะบอกว่าเปลี่ยนเอาชื่อคนอื่นซื้อซะอะไรก็ว่าไปชื่อตัวเองซื้อไม่ได้โอเคป่ะแต่ปัญหาของณวันนี้ที่พี่เจอคืออะไรคือบางคนติดแต่ไม่บอกถึงเวลาพอส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นมันก็ไม่อนุมัติไม่ผ่านโอเคไหม
ครับ ครับ
ฉะนั้นมีอะไรบอกกันตรงๆช่วยกันแนะนำอย่างจริงใจโอเคป่ะ
ครับ
นะครับตามนี้ครับ โอเคออฟฟิศพี่อ้นนะครับรถบ้านโลมาน้อยครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพถนนรามคำแหงครับใกล้ๆบิ๊กซีโลตัสมีนบุรีนะครับอยู่ตรงข้ามกัน กด Google Map มาได้เนาะแล้วก็หรือจะให้ส่งรถถึงบ้านอะไรยังไงบอกเลยครับว่าได้หมดโอเค ตามนี้ครับ
พี่อ้นเบอร์โทร
081485 เลข0 4 ตัวเดี๋ยวพี่อ้นจะใส่รายละเอียดไว้ให้ในคำอธิบายหมดเลยครบถ้วนโอเคมาก่อนจะบ๊ายบายกันย้ำสเปคอีกที ตอนเดียวปี 17 นะครับไมล์160,000คานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมเสาเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมข้างเดิมนะครับเอาว่า no accident 1,000,000%ตามนี้ครับ